ที่โพสต์ลงเมื่อคืนนี้หรือว่าเมื่อเช้านี้นะไม่ได้เกี่ยวกับทีมงานโตเกียวมิวสิก แต่เกี่ยวกับบุคคลภายนอก ที่แบบว่า เออนี่แหละ บอกดอกเพราะเรา
บอส แบบไม่อีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอย่าฝ่าเด้อ
บอส
พี่ปั้นขันเดียวอยู่จ้ากินมาให้ได้จ้า อันนั้นไม่หลวงอยู่
มาบอสอันนั้นอยุ่ใส่เมื่อกี้อันปั้นเมื่อกี้อยากเห็นอันปั้นเมื่อกี้นั่น
ไปแล้ว
โอ้ยบอสเจนนี่เอาหรอบ่ เจนนี่รักแล้ว เอารูปยังวันนี้เอา
ป้านใหญ่กว่ามันจะอิ่ม ก็ที่พอไปก็ไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะบอกว่ากับความรู้สึกเต็มๆที่ที่เรารู้สึกนะเนาะ บางทีมันไม่ใช่เรื่อง
อืม
ไม่ใช่เรื่องที่จะมาโพสต์แต่บางทีเราก็ รู้สึกเสียใจเพราะว่า
ชิมก่อนเลย
เราเป็นคนจริงใจต่อทุกๆคน บางสิ่งบางอย่างก็ ไม่รักกันอย่าทำร้ายกันอย่าแว้งกัดกันอะไรอย่างนี้ไม่ชอบ ต่อหน้าดูดีรับหลัง
ฉีก
เสียบกูแบบโอ้โห
ครับ
อยู่กับลูกโตเกียวดีกว่า
คือตำ เอ้ย ตำแคบตำแคบหมูดูนี่
อันนี้เป็นอีก
ซึกผัก อืม
เอฟ ซี ตัวยงก็น่าจะรู้อยู่
เป็นไง คือทำได้หลายอย่าง
ถ้า เอฟ ซี ติดตามบอสบิ๊ก
มันไม่ใช่แค่
จะรู้ว่า
ตำใหม่ๆมันก็
คอยหมายถึงอะไร ป้าปวดขาปะ
ใช่ไหม เลิศมาก
จะรู้ว่า จะรู้ว่าเพื่อนฟิเลสหมายถึงอะไร บ่ได้หมายถึงคนใน คนในบ้านคนนอกบ้าน ที่มีโอกาสได้รู้จักกันละกะหักแพงกัน เคารพนับถือกันแต่ว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้แล้วกะ อยู่ใครอยู่มันจ้า ทำเต็มที่แล้วจ้า ทำเต็มที่แล้ว อยู่กับลูกโตเกียวดีกว่ายังได้มีความสุขมากกว่าคนภายนอกมาก็มาแต่มาหลงบางผลประโยชน์แล้วก็พอเราไม่ได้ดั่งใจก็ เอาเราไปเอาเราไปพูดไปทั่วแหม เห็นว่าเราเป็นเด็กน้อยจะทำอะไรกับเราก็ได้แหมงง ฉันเป็นฉันเป็นเด็กน้อยก็จริงอายุน้อยก็จริงแต่ว่าฉันปกครองคนเยอะมาก ฉันปกครองคนเยอะมากคนอยู่ในค่ายเขากับเคารพนับถือฉัน อายุหน่อยอายุหลายเขาก็ยกมือไหว้ฉัน อันนี้ยัง คนหักกันนะมันบอกกัน ยังอะไรดอกพี่น้องมันไม่ได้ว่าอย่างดอก คนรักกันมันไม่ใช่อะไร
ไม่แม่ไม่เฮามันบ่ได้หลาย
จะมาคิดเล็กคิดน้อยขนาดนี้โอ้ย ใจประสิว คนเรามันต้องใจใหญ่ใจใจเท่าฟ้าผุนจะมาใจเท่าเข็มนี่โอ้ย เอาไปแกล้งดัก อันนี้เป็นเป็นหอยเชลล์ เป็น เป็นลูกหอยเชลล์
ปล่อยเซล